จะซนอะไรดีนะ จะซนอะไรดี เมื่อวานแอบเล่นสไลเดอร์มาค่ะ แม่แม่แอบดูกันยากันยาอยู่นะคะ กันยาอยากเล่นสนุกค่ะแม่แม่ค่ะ ห้ามตัวเองไม่ได้เลยจริงๆ ความสนุกกับทารินเนี่ยรออยู่เยอะมากเลยค่ะ
เพราะความสุขอยู่รอบตัวกันยาครับ ช่วงนี้จึงเห็นกันยาซนมากขึ้น เล่นมากขึ้น เพราะว่าโลกใบใหม่ที่สวยงามของกันยาเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ พี่ๆที่ดูแลที่ฟาร์มช้างภัทระค่อนข้างเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยให้น้องอยู่ครับ ขอบคุณครับฟาร์มช้างภัทระที่ทำให้โลกใบนี้ของกันยาเนี่ยสวยงามจัง
ไม่ใช่นะแม่ก็อยู่